ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ในการเฉลยแบบฝึกหัดแรงเสียดทานอยู่นะคะ ก็มาดูข้อที่หกเนาะ ข้อหกนี้ก็จะเป็น มีแรงเสียดทานหลายแรงเนาะะเราอ่านโจทย์ก่อนนะคะ แรง F ขนาดหนึ่งร้อยนิวตันดึงมวลห้ากิโลกรัมซึ่งโยงติดกับมวลสิบกิโลกรัมและสิบห้ากิโลกรัมด้วยเชือกเบาจงหาความเร่งเขาให้หาความเร่งนะคะ และก็หาแรงตึงเชือก ที หนึ่ง ที สอง เนาะ ว่ามีค่าเท่าไหร่โดยมีสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนาะ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แสดงว่า ต้องมีแรงเสียดทานด้วยนะคะในข้อนี้ อ่ะวาดรูปก่อนเนาะ มีมวล สามก้อนเนาะ ก้อนแรก ห้ากิโลกรัมเนี่ยมันผูกติดอยู่กับ แรงที่ถูกดึง มันถูกดึงใช่ไหมคะถูก แรง F เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันดึงนะคะ แรงตึงเชือก ที หนึ่ง นะ กับสิบกิโลกรัมนะคะ แล้วก็แรงตึงเชือก ที สอง กับสิบห้ากิโลกรัมเนาะ อ่ะทีนี้มีพื้นผิวสัมผัสนะคะ จึ๊บ พื้นผิวสัมผัส อย่างนี้แสดงว่าเราก็จะต้อง มีแรงเสียดทานที่ผิวนี้นะคะ เป็น F เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครูได้ไกด์ไปแล้วเนาะ เอฟ สาม อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ จะมีแรงที่กระทำในแนวแกน แกน y เนาะ มีแรง W ใช่ไหมคะ มีน้ำหนัก W อันนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ดับเบิลยู สาม เนาะ เพราะว่า มวลแต่ละก้อนมีน้ำหนักไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็มีแรง N ด้วยนะคะ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง แล้วก็มีแรง เอ็น สาม นะ อย่างนี้นะคะ นี่ก็คือมีทุกอย่างที่เราต้องการหมดแล้วเนาะ วิเคราะห์ไปทุกแรงแล้วเนาะ ทีนี้เราหาความเร่ง ความเร่งของวัตถุ ของของอ่าสถานการณ์ข้อนี้นะคะ วัตถุทั้งหมดเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันหมดเลยใช่ไหมคะ ความเร่งก็เลยเป็นค่าเดียวเนาะ มีทิศไปทางการเคลื่อนที่ นะคะ ค่าเดียวอย่างนี้นะคะ ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ทีนี้พอเราจะหาความเร่งเนี่ย เราจะหาความเร่งนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ เราจะพิจารณา มวลเป็นก้อนเดียวนะ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปพร้อมกันก็มีความเร่งเท่ากันอยู่แล้วเนาะ เราก็จะมองเป็นมวลก้อนเดียวเลยนะคะ ก้อนใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย คือ สิบห้า มาบวกกับ สิบ แล้วก็มาบวกกับ ห้า เนาะ ดึงด้วยแรง F ที่มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตัน แล้วก็มีแรงเสียดทาน F นะคะ อ่ะ นี่ก็ความเร่งมีทิศทางนี้เนาะ ครูจะกำหนดให้ทิศการเคลื่อนที่ไปทางนี้เป็นบวกนะคะ ที่ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เป็นลบ อ๋อ นี่ก็มีแรง W แล้วก็มีแรง N ด้วยนะ ทีนี้เราก็จะเขียนนะคะ จากกฎข้อที่สองเนาะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ F เนี่ยเรารู้แล้ว F เนี่ยเรารู้ดูจากรูปเนาะ ในแนวแกน x นะคะ ว่ามีแรงอะไรกระทำบ้าง มีแรง F ใช่ไหม มีแรง F แล้วก็มีแรงตรงข้ามกับการเคลื่อนที่คือแรงเสียดทานเนาะ มวลก็คือ สิบห้า บวก สิบ บวก ห้า นั่นเองนะคะ ความเร่งต้องการหาเนาะ ก็ติดไว้เนาะ ทีนี้ แรง F คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงเสียดทานเนี่ยคือ มิว N ใช่ไหมคะ อันนี้จะได้เป็น สามสิบ เนาะ A ทีนี้เราหา N ก่อนเนาะ เรารู้ มิว แล้วใช่ไหม เขียนไปต่อก็ได้ มิว คือจากโจทย์ มิว คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนาะ แต่เราไม่รู้ N นะคะ เราต้องไปหา N มาให้ได้เนาะ หา N นะคะ จากแกน y เนาะ แกน y เนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนที่ถูกไหมคะ ก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนกันเนาะ ใช้กฎข้อที่สอง A เป็นศูนย์เพราะไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะคะ ไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวแกน y เนาะ เราก็จะได้นะคะว่ามีแรงให้ขึ้นเป็นบวกเนาะ ขอกำหนดอีก ขึ้นเป็นบวก ลงเป็นลบนะคะ ขึ้นก็คือแรง N เนาะ N ลบ W เท่ากับศูนย์ N ก็จะเท่ากับ เอ็ม จี ใช่ไหมคะ M ของเราก็คือทั้งก้อนเลยถูกไหม อันนี้ W W ไม่มีห้อยอะไรนะ ทั้งก้อนเลยก็คือ สามสิบ ใช่ไหมคะ กับ สิบ จะได้ N เท่ากับ สามร้อย นิวตันเนาะ เราก็เอา N เนี่ยไปแทนนะคะ นี่ สามร้อย นะคะ เท่ากับ สามสิบ เอ เนาะก็หา A นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ คูณสามร้อย หารสามสิบเนาะ จะได้ความเร่งเท่ากับ สามนะคะ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะ นี่คือคำตอบที่หนึ่งนะคะมันมีทั้งหมด สามคำตอบเนาะ อ่ะทีนี้ เรามาดู การหาแรงตึงเชือก ที หนึ่ง กับ ที สอง เนาะ จากรูปเนาะเดี๋ยวขอก๊อปรูปมานะคะ ก๊อปรูปนี้ คัดลอก รูปนี้นะคะ ที หนึ่งเนี่ยมันคือ มันอยู่ระหว่างกระทำระหว่างก้อนห้ากิโลกรัมกับ สิบกิโลกรัมแสดงว่าเราจะต้องเลือกไม่ห้าก็สิบนะคะ แต่ที่แน่ๆถ้าเลือกสิบเนี่ยเราไม่รู้ทีทั้งทีหนึ่งทีสองเนี่ยเราจะยากเราต้องเลือก ห้าเนาะเพราะว่าห้าเนี่ยมันเรารู้สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะต้องการหาทีหนึ่งมันก็น่าจะหาง่ายกว่าเนาะเราก็เลยพิจารณาห้ากิโลกรัมเพื่อหาทีหนึ่งก่อนเนาะ หาทีหนึ่ง โดยพิจารณา มวล ห้ากิโลกรัมนะคะแล้วก็วาดรูปอีกครั้งหนึ่งเนาะ ห้ากิโลกรัม มีแรงกระทำในแนวแกน x ได้แก่แรง F ใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเนาะแล้วก็มีแรงตึงเชือก T แรงแรงตึงเชือกเนี่ยจะต้องมีทิศพุ่ง ออกจากวัตถุเสมอเนาะซึ่งในที่นี้เนี่ยแรงตึงเชือก T อันนี้ก็จะต้องพุ่งออกจากห้ากิโลกรัมเนาะแต่ T อันนี้เนี่ยเป็นของสิบกิโลกรัมเนาะพุ่งออกนะคะ โอเคนะ นี่ก็จะได้ ที หนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแรงเสียดทานเนาะที่ต้านการเคลื่อนที่ของห้ากิโลกรัมคือทางนี้เนาะคือ เอฟ หนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วก็ W ก็มีชี้ลงคือ ดับเบิลยู หนึ่ง ชี้ขึ้นคือ เอ็น หนึ่ง เนาะ มีความเร่งด้วยนะคะความเร่งเราหามาแล้วเนาะ เคลื่อนที่ไปทางนี้ใช่ไหมคะความเร่งมีค่าเท่ากับ สามเนาะเมตรต่อวินาทีกำลังสองจากคิดเมื่อกี้เนาะข้างบนนี้นะคะ อ่ะ อ่ะเรามาดูต่อนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราต้องการหาแรงดึงเชือกทีเราก็ต้องพิจารณาในแนวแกน x นะคะ แกน x จากกฎข้อที่สองเนาะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ กำหนดให้ทิศการเคลื่อนที่ไปทางนี้เนาะ เป็นบวก ทิศทางซ้ายเป็นลบ ขึ้นเป็นบวก ลงเป็นลบนะคะ ทีนี้ F มีแรงอะไรบ้าง ซิกมา F ก็จะมีแรง F ใช่ไหม คือแรงนี้เนาะ ไปทางนี้นะคะ แล้วก็มีแรงลบ ที หนึ่งเนาะ ไปทาง ไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็มีแรง F หนึ่ง แรงเสียดทานหนึ่งเนาะ อ่ะ แล้วก็เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ ทีนี้แรง F ของเรามีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แรงตึงเชือก T เราต้องการหาเนาะ อ่า F เอฟ หนึ่ง นี้เราต้องไปหาแยกนะคะ เราไม่รู้ มวลเนี่ยเราพิจารณา ห้า กิโลกรัมอยู่เนาะ ความเร่งเป็นสามอ่ะ เราไปหาแรง เอฟ หนึ่ง กับแรงตึงเชือก เอฟ หนึ่ง ก่อนเนาะ ก็จะได้หาได้จากอะไรนะคะ เอฟ หนึ่ง หาได้จาก เอฟ หนึ่ง เท่ากับ มิว เอ็น นะคะ ในที่นี้ มิวของเราก็เหมือนเดิมเนาะ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง จากโจทย์กำหนดมาเนาะ ส่วน n เนี่ยเราก็ต้องไปหาอีกทีเนาะ n ก็หาได้จาก หาได้จากกฎข้อที่สองคือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่พิจารณาในแนวแกน y นะคะ ถ้าเราแนวแกน y ไม่เคลื่อนที่ a เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าในแนวแกน y ขึ้นก็คือเป็น n หนึ่งใช่ไหม ลงเป็น w เท่ากับศูนย์ n หนึ่งก็จะเท่ากับ w ก็คือ m m หนึ่ง a ใช่ไหมคะ m ในที่นี้ก็คือ ห้า กิโลกรัมเนาะ a คือสาม ไม่ใช่ a g g ใช่ไหม g คือสิบ ก็จะได้ ห้าสิบ นิวตันนะคะ n หนึ่ง ตรงนี้ก็ n หนึ่ง เนาะ เป็น ห้าสิบ นิวตันนะคะ คูณกันแล้วเนี่ย ก็จะได้ ห้า นิวตันเนาะ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็มาแทนตรงนี้เนาะ ห้า นิวตัน ย้ายข้างทีหนึ่งเพื่อหานะคะ แล้วก็ย้ายห้า ห้าคูณสามเป็นสิบห้าใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบห้า ลบกับสิบห้าใช่ไหมคะ ทีหนึ่ง ก็จะได้ อ่ะ หนึ่งร้อย นิวตันนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ นี่ได้ทีหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาทีสอง พิจารณามวลสิบกิโลกรัมก็ได้เนาะ ง่ายดีนะคะตรงนี้ แล้วก็วาดมวลสิบกิโลกรัม หรือไม่ก็สิบห้าก็ได้เนาะถ้าสิบห้าก็มีแรงตึงเชือกอันเดียวเอาสิบห้าก็ได้นะคะง่ายดี พิจารณามวลพิจารณา สิบห้ากิโลกรัมนะคะสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยอยู่ก้อน หลังสุดเลยเนาะ ใช่ไหม มีแรงตึงเชือก ที สอง อันเดียวเนาะทางนี้แล้วก็มีแรง ดับเบิลยู สาม เอ็น สาม นะคะ แล้วก็มีแรง เสียดทาน F เอฟ สาม ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ เราก็ใช้ พิจารณาแกน x นะคะซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ เออความเร่งก็มีทางนี้เนาะ ก็ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบนะคะขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบเหมือนเดิม F ก็จะมีแค่แรงตึงเชือก ที สอง เนาะ แล้วก็ M เนี่ยก็คือมวลสิบห้า อ่ะ ไม่ใช่แค่ ที สอง สิอ่ะมีมีแรงตึงมีแรงเสียดทาน เอฟ สาม ด้วยเนาะ ลบ เอฟ สาม นะคะ ความเร่งเป็นสามเนาะจากตั้งแต่ตอนแรก อ่ะทีนี้เราต้องหาว่า เอฟ สาม มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ จาก เอฟ สาม เท่ากับ มิว เอ็น สาม เนาะ F อ่า มิวก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง N ก็คือ ก็คือมวลที่นี้ก็สิบห้าเนาะกับ เอ็ม จี ใช่ไหมคะมันคือ เอ็ม จี นั่นแหละเพราะว่าไม่มีความเร่งในแนวแกนนี้เนาะจากกฎข้อที่ แนวแกน y จากกฎข้อที่สองนะคะก็คูณกับสิบ เราก็จะได้ เอฟ สาม เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสิบห้าใช่ไหมคะนิวตันเนาะ แล้วก็แทนตรงนี้นะคะ ที สอง จะเท่ากับ อันนี้จะได้สิบห้าคูณกับสามใช่ไหม แล้วก็บวกกับ สิบห้านิวตัน นะคะ เราก็จะได้ ที สอง ออกมาเป็นหกสิบนิวตันเนาะ โอเคค่ะ